สวัสดีค่ะ มาม่าเองค่ะ มาพบกับมาม่ากันเป็นประจำเหมือนเช่นเดิมกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มาม่าจะมาชวนทำผัดพริกแกงหมูสามชั้นใส่ถั่วฝักยาวค่ะ แต่วันนี้มาม่าจะมาแชร์แบบสูตรเข้มข้นนะคะ โดยจะใช้พริกแกงเผ็ดใต้ค่ะ แล้วก็จะมาแชร์วิธีการผัดให้หมูสามชั้นมีความนุ่มนะคะ ทานอร่อยแล้วก็ไม่เหนียวเลยค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบกันก่อนค่ะ วันนี้มาม่าจะใช้วัตถุดิบมีทั้งหมดเท่านี้เองนะคะ ก็จะมีถั่วฝักยาวค่ะ หั่นเป็นท่อนนะคะ แล้วก็หมูสามชั้นประมาณ ห้าร้อย กรัมค่ะ ใช้ใบมะกรูดเพิ่มความหอม แล้วก็พริกชี้ฟ้าหั่นซอยค่ะ ตามด้วยพริกแกงเผ็ดใต้ที่มาม่าตำเองนะคะ ก็จะมีความหอมเข้มข้นค่ะ ในส่วนของเครื่องปรุงนะคะ ก็จะมีแค่น้ำปลาแล้วก็น้ำตาลปี๊บเท่านั้นเองค่ะ เรามาเริ่มผัดกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะนำหมูสามชั้นนะคะ ที่มาม่าจะไม่เอาหนังออกนะคะ ใส่ลงไปก่อนเลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะใส่น้ำมันพืชลงไปเล็กน้อยค่ะ เพื่อให้คั่วได้ง่ายขึ้นนะคะ เราจะใช้ไฟกลางในการผัดค่ะ ให้ผัดไปจนกว่าหมูสามชั้นจะเริ่มตึงค่ะ แล้วก็มีสีน้ำตาลเล็กน้อยนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ใช้ได้แล้วนะคะ จากนั้นเราจะเติมน้ำสะอาดลงไปค่ะ ให้พอท่วมหมูนะคะ ไม่ต้องเยอะมากค่ะ จากนั้นเราจะผัดหมูไปเรื่อยๆค่ะ ถ้าน้ำแห้งนะคะ ก็ให้เติมน้ำเพิ่มลงไปค่ะ เราจะผัดจนกว่าหมูของเราเนี่ยจะมีความนุ่มขึ้นนะคะ มาม่าใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ หลังจากนั้นหมูของเราก็เริ่มนุ่มนะคะ ใช้ได้แล้วค่ะ เราก็จะผัดจนน้ำแห้งแบบนี้เลยค่ะ ใช้ได้แล้วนะคะ เราก็เติมน้ำมันพืชลงไปอีกเล็กน้อยค่ะ แล้วก็นำพริกแกงเผ็ดใต้ของเรานะคะ ใส่ตามลงไปค่ะ มาม่าจะใช้พริกแกงเผ็ดใต้อยู่ที่ประมาณ สี่ ช้อนโต๊ะนะคะ ผัดผสมคั่วไปกับหมูสามชั้นของเราจนกว่าจะมีกลิ่นหอมค่ะ พอผัดจนเริ่มกลิ่นหอมนะคะ ดูนะคะ สังเกตดูพริกแกงเผ็ดเนี่ยเขาจะจับแล้วก็เกาะติดกับหมูสามชั้นเป็นอย่างดีเลยค่ะ เติมน้ำลงไปอีกเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้มีน้ำขลุกขลิกค่ะ จากนั้นเราก็จะมาเริ่มปรุงกันเลยค่ะ สูตรนี้มาม่าจะปรุงแบบหวานนำเล็กน้อยนะคะ ตามด้วยเค็มค่ะ ก็จะเติมน้ำตาลปี๊บลงไปประมาณ หนึ่ง ช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำปลาค่ะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องขึ้นอยู่กับพริกแกงเผ็ดด้วยนะคะ ว่ามีความเค็มแค่ไหนค่ะ แล้วก็ใส่ผงชูรสตามลงไปเล็กน้อยค่ะ แล้วแต่ความชอบได้เลยนะคะ ผัดผสมจนกว่าน้ำตาลปี๊บและส่วนผสมจะละลายนะคะ แล้วก็ชิมรสชาติเอาตามความชอบได้เลยค่ะ จากนั้นเราก็จะมาเติม ถั่วฝักยาวตามลงไปนะคะ มาม่าใช้อยู่ที่ประมาณ สองร้อย กรัมค่ะ แล้วก็นำใบมะกรูดนะคะ วันนี้ใบมะกรูดมาม่าใบเล็กนะคะ ก็จะขยี้ขยี้แล้วก็ใส่ลงไปจะได้มีกลิ่นหอมนะคะ มาม่าจะใช้เวลาในการผัดถั่วฝักยาวสักประมาณ สอง นาทีค่ะ ได้ประมาณนี้ใช้ได้แล้วค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายเติมพริกชี้ฟ้าตามลงไปค่ะ ผัดต่ออีกสักประมาณ หนึ่ง นาทีค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เพื่อนๆดูนะคะ สีสันสวยงามน่าทานมากๆเลยค่ะ แล้วก็มีความเข้มข้นมากๆด้วย เมนูบ้านๆพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ผัดพริกแกงหมูสามชั้นใส่ถั่วฝักยาวนะคะ เมนูเข้มข้นหอมอร่อยค่ะ แล้วก็ปรุงง่ายทำก็ง่ายนะคะ ที่สำคัญเลยนะคะ ผัดตามนี้เลยนะคะ เพื่อนๆก็จะได้หมูสามชั้นที่ไม่เหนียวนะคะ แล้วก็อร่อยกลมกล่อมเลยค่ะ ยังไงก็อย่าลืมไปลองทำตามกันดูนะคะ ถ้าถูกใจคลิปนี้มาม่าก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปต่อไปของมาม่าค่ะ สำหรับคลิปนี้มาม่าต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ